I don't think so. No, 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 no. I don't think so. No, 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 no. It's never, ever, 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 ever gonna happen.
GMM 2026 เรื่องต่อไปจะเป็นเรื่องอะไร
Match Point รักนี้ต้องเสิร์ฟไอ้
ไม่รู้งงช่วยชื่อเรื่องหรือว่างงด้วยสำเนียงเมื่อกี้ <laughs> เอ๊ะจะเป็น Girl Love Boy Love หรือเป็นสหนี่สหเหมือนโรงเรียนเลย
ไม่ใช่ไม่ได้มึงก็คือซีรีส์ธรรมดาทั่วไปมึง
อยากพูดอยากพูด
มัวสหซะเหอะ
อยากพูดเนี่ยมันโรงเรียนรวมไง เดี๋ยวไปดูพร้อมๆกันนะครับใครดูมาแล้ว อย่ามา spoil นะ spoil ได้ spoil ได้ spoil ได้
spoil ไม่ทัน
ได้คอมเมนต์
มึงอยู่ตรงนี้เดี๋ยวถ้า spoil มึงหลังจากมึง react ไปแล้ว
ไปดูกันเลยจ้ะชื่อเรื่องว่า
รักนี้ต้องเสิร์ฟ
Match Point รักนี้ต้องเสิร์ฟ
โอเค
เกี่ยวกับอาหารแน่นอนไปดูกัน2รักนี้ต้องเสิร์ฟเหรอ
ใช่ Match Point รักนี้ต้องเสิร์ฟ
หน้าจอเขามืดมานะเดี๋ยวเรามารอดูน่าจะเป็นอาหารไหมเสิร์ฟ
โอเคไป
เอ้า อ๋อเป็นเสิร์ฟ อะไรนะแบดมินตันเหรอเอ้ยเทนนิส เฮ้ย นี่มัน ปิงมะ
บ้านขายติ่มซำตรงข้ามกัน กัดกันตั้งแต่พ่อยันลูกอ่ะ มารับออเดอร์ครับ
ออเดอร์อยู่นี่พ่อ
อ๋อพี่ชาย
ร้านนู้นน่ะไม่มีออเดอร์มานานแล้วตั้งแต่จำความได้อ่ะ
แกห้ามแพ้ลูกชายบ้านนะ จำไว้ในสัน
ไปชนะมันมาให้ได้นะ
ครับพ่อ
ปิงกับใครอ่ะ
ตอนนี้น้ำโห
เราจำชื่อไม่ได้อ่ะ
เฮ้ยแต่น้องหล่อนะ
อยากลองดีใช่ป่ะ
เขาเล่น
แต่ถ้ามึงอยากลอง
ซีรีส์กับเจมีไนน์เรื่อง
ระหว่างลูกมึงกับลูกกูไง
กูดูอยู่
มึงจะเล่นอย่างนี้ใช่ป่ะ แล้วมึงทำไม
หล่อหล่อคนนี้หล่อ
เฮ้ยทำเหี้ยอะไรเนี่ย
ถ้าลูกใครแพ้ปิดร้านไปเลยไหม
เดี๋ยว
แมทช์แห่งศักดิ์ศรี โอเคเข้าใจละ Match Point
เฮ้ยโค้ชถ้ามึงทำให้น้องกูแข่งชนะได้เนี่ย กูมีรางวัลให้
พี่ซิง
คิดอะไรกูเนี่ย
อุ้ยชิมอน
คิดก็เชี่ยแหละ
เอ้ย
กูอยากให้พวกเราเนี่ย เป็นตัวแทนไปแข่งทั้งคู่นะ
เฮ้ยชิมอนอ่ะ
แข่งคู่นะเว้ย ไม่ใช่คู่แข่ง
อ๋อแข่งคู่ คำว่า Match Point นี่มันมาจาก กีฬานี่แหละ
มึงหาอะไรของมึง
คุณละโอ้โห มีโชว์ด้วยเหรอลูก
กูว่า กูก็ไม่ได้เกลียดอะไรมึงนะ แต่เพราะพ่อมึงใช่ปะ
ประตูร้านมึงมีหยอดน้ำมันบ้างนะ
ถ้ากี่ริ้วมึงก็ซักบ้างนะจำชิบหาย
นอกสนาม มันมีหลายเรื่องที่ทำให้กูกับมึง
หนุ่มตีครับแบบหนุ่มฝรั่ง
แต่ในสนามนี้ขอให้เป็นเรื่องของเราสองคนได้ปะ
เพลงดีเพลง โอ้ย โอเค
Match Point รักนี้ต้องเสิร์ฟ
เฮ้ยโอเคโอเค วินี่ชอบดูแล้วว่าน่าจะ feel good น่าจะยิ้มทั้งเรื่อง
ใช่ต้องไม่
ยิ้มตั้งแต่พ่อยันลูก
<laughs> น้องคนนี้ใครชื่ออะไรอ่ะ
ขายหน่อยขายหน่อยคนที่กำลังดูอยู่นะครับขายทั้งปิงด้วยแล้วก็ขายทั้งตัวน้องที่เล่นคู่กันแล้วเมื่อกี้ไม่
น้องชาย
ขึ้นชื่ออะไรใดเลย
เออเขาน่าจะให้เราไปสืบอะไรประมาณเนี้ยมึงลอง search ดิโทรศัพท์
อ๋อฮะ เหรอให้ซื้อได้เหรอ
จะได้รู้ไงจะได้รู้เขา
อ่าฮะ
เออนี่ก็แบบว่าก็เชื่อว่าหลายๆคนก็น่าจะว้าวกับปิงคือตอนที่กูเรียกคือกูกรีดออกมาเลยคือแบบว่ามันดีใจไง คือเราจะได้รู้ว่าน้องคู่กับใครสักทีนึงอะไรอย่างงี้เออ
นี่เรามีรายชื่อทั้งหมดเลยเราจะไล่ขึ้นมา รักนี้ต้องเสิร์ฟเหรอ
แล้วนี้ต้องเสิ
คำว่า match point อ่ะ
ร์ฟ
คือคนที่เล่น
match point คือ กีฬา
กีฬาเนี่ยเขาจะรู้แต่เราไม่รู้
match point คือแบบว่าอ่ะเดี๋ยวอีกลูกหนึ่งจะชนะแล้วนะถ้าเกิดลูกนี้ฝั่งที่ นำอยู่ชนะก็คือ match point จบไงนึกออกปะ
ซิงกับจิมอน
ชิงชิมอนไง
แล้วก็ทีโชกับปิงทีโช
ทีโช ชื่อทีโชอ่ะ search ดิ
เดี๋ยวขอเข้าไปดูใน IG ก่อนนะแป๊บนึงนะ
ทีโชนะทุกคน
ตอนที่เธอดูครั้งแรกคือเป็นไงบ้างเขาดูก่อนแชมป์แล้วครั้งหนึ่ง
เราชอบนะก็คือแบบว่าดีที่เขาได้คู่กันคือมันแบบว่าอีกคนหนึ่งคือปิงอะหาคู่ยากเพราะปิงอะสูงอยู่แล้วนะครั้งนี้คือแบบโอเคคนนี้มาสูงก็ถือว่าโอเคแล้วก็น่าสนใจนะครับผม
แต่ดูตัวเล็กตัวน้อยอ่ะ
อืมก็ปิงแต่ปิงบอกแล้วว่า
แต่จริงๆเขาสูงใช่ไหม
ปิงบอกแล้วว่ามันอาจจะไม่เปลี่ยนโพลก็ได้ทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงได้อะไรอย่างเงี้ยอาจจะแบบว่าต้องรอดูในซีรีส์ว่าจะเป็นยังไง
อ๋อฮะอ๋อฮะอ๋อฮะเข้าใจ ต้ องรอดู
รอดูต้องรอดู
ต้องรอดูแป๊บนึงนะ เราขอดูก่อน
อืม
โอ้ยแฟนคลับคือแท็กเยอะมาก
อ่ะชื่อหรือยางได้ยางสักอย่าง
คือตอนนี้
คือนั่งดูเพลินไม่บอกกูว่าเป็นใครใดๆให้รู้คนเดียวไปกดหัวใจตลอด
ไม่ใช่เราจะรอดูเขาไม่เขียนภาษาไทยไงเรากลัวอ่านผิดทีโชเหรอหรือว่าทีชาว
อ๋อ
เราหาก่อน แป๊บนึงนะอ๋อเขาเล่นเรื่องเดียวกับเจมีไนน์ที่เธอบอกจริงด้วย
อืมใช่ไหม
โอ้โหยากมากเลยเขาไม่
หล่ออ่า
แฟนคลับต่างประเทศชอบเขามากอ่ะ
อืม
มันไม่มีไทยอ่ะ
มาโอเคไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอามาน้องๆบอกหน่อยว่าจริงๆน้องเขาชื่ออะไรชื่อแบบว่าอ่านภาษาไทยยังไงอะไรเงี้ย
เออ
อืมอืม
เนาะอ่ะกลับมาที่ซีรีส์ก่อนแล้วกันนะฉันไม่แน่ใจว่าอ่านว่าอะไรอ่ะโอ้ยฉันยังไม่ได้กดติดตามเลยฉันกด follow น้องก่อนเออ
อืมอืม อืม มา อืม
ทีน่าจะชื่อทีนะทีโช
อืมอืม
ทีโชอ่ะประมาณนี้นะครับก็เมื่อกี้เนี้ยถ้าที่ฉันดูอ่ะฉันพูดเลยนะไม่เคยดูผลงานของปิงมาก่อนแล้วก็ของน้องคนนี้เขาไม่เคยดูมาก่อนทีโชเนี่ยปรากฏว่า
อืมอืม
เข้านะ ไม่เคอะเขินสำหรับ
ดีเลยแหละ
มวลหรือเคมีตอนที่เราดูอ่ะแล้วยิ่งพอเมื่อกี้ตอนที่กำลังจะจุ๊บอ่ะถ้าเรารู้สึกว่ามันไม่อินอ่ะก็จะไม่อินเลยแต่เมื่อกี้เรารู้สึกว่ามันน่ารักอ่ะแล้ว
ดีกูบอกเลยดี ดี เออ
น่าจะ feel good feel good แล้วก็ เป็นหนึ่งเรื่องที่จะต้องบอกลุงวอว่าถ้าเราว่างเราต้องมา react ขึ้นตรงให้ได้นะ
เออก็น่าสนใจ
ยังไงขายมาด้วยนะครับทั้งน้องปิงแล้วก็น้องพีโชเนี่ยแหละแล้วก็รวมถึงใครที่พอจะรู้ว่าเรื่องนี้มาจากนิยายไหมหรือว่าแต่งขึ้นมาใหม่หรือยังไงหรือคาดเดาว่าเรื่องจะเป็นยังไงเธอคาดเดาสิ
ใช่ คาดเดาว่า
ในฐานะที่เธอเป็นนักเขียน
เขาก็คือแบบว่าไม่ถูกกันเนาะแต่ไม่เกี่ยวกับลูกนั่นแหละแต่พ่อเนี่ยกดดันให้ทุกคนให้ทั้งสองแล้วเขาได้มาอยู่ด้วยกันมาเล่นเป็น buddy กันอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยเกิดความรัก ให้เขารู้กันสองที่เขาบอกให้เขารู้กันสองคนนะอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นความลับเล็กๆที่รู้ว่าสองคนผู้ชายสองคน
ก่อความรักไม่ใช่ความรักที่อยากจะรักทำไมต้องปิด <laughs> เฮ้ยแต่มันน่าจะสนุกตรงนั้นแหละ
จะโดนบล็อกเพราะว่าเนี่ย
เอาเหรอเมื่อกี้ร้องสาบอกว่าเลี่ยงเคี้ยวนะ ประมาณนั้นใช่ไหมส่วนแชมป์คาดเดาว่าความสนุกจะมาจากการที่เขาต้องแอบไปพบไปเจอนี่แหละ เนาะ
ครับ
อ่ะยังไงก็เมนต์กันมาได้ฝากกันด้วยกับช่องของเรา 64 Million Channel นะครับจะเพลงจะหนังจะ react เรื่องอะไรก็ตาม รับประกันครับว่าชอบตรงกันก็จะมา react ครับฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะจ๊ะ
มากันเยอะๆมาเร็ว
บ้านแม่งขายติ่มซำตรงข้ามกัน กัดกันตั้งแต่พ่อยันลูกอ่ะ
มารับออเดอร์ครับ
ออเดอร์อยู่นี่พ่อหนุ่ม ร้านนู้นน่ะไม่มีออเดอร์มานานแล้วตั้งแต่จำความได้อ่ะ
แกห้ามแพ้ลูกชายบ้านนั้น จำไว้ในสัน
ไปชนะมันมาให้ได้นะ
ครับพ่อ Sorry นะ bro
มึงอยากลองดีใช่ปะ?